อาจจะชอบอ่านะคะ Fortuner แต่ว่าลูกๆแอบมาเชียร์ด้วยไหม นะคะ All New Toyota Yaris.
สวัสดีคุณลูกค้านะครับผมวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมารีวิวในส่วนของรถ Yaris Cross ใหม่ล่าสุดของ Toyota นะครับคันนี้เป็น รุ่น Smart นะครับรุ่นประหยัดสุดนะครับราคาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ เครื่องที่ไม่ใหญ่มากนะครับเน้นความประหยัดนะครับ ที่สำคัญนะครับตัว Yaris Cross เนี่ยเป็นรถที่โครงสร้างใหญ่มากนะครับผม และตัว Smart เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม อัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ข้างหน้าสวยเลยนะครับไฟหน้านะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าก็เป็น สีดำนะครับดำด้านนะครับผม ขนาดในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้อแม็ก อลอยนะครับสีบรอนซ์เงิน ขนาดของล้อขนาดสิบเจ็ดนะครับผม ในรุ่น Smart นะครับผม กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับพร้อมไฟ เลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ปรับมุมมอง ของกระจกด้วยไฟฟ้าและสามารถพับด้วยไฟฟ้านะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับผม ในรุ่น Smart รุ่นพรีเมียมและรุ่นพรีเมียม Luxury นะครับผมในรุ่น Yaris Cross เนี่ยให้ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ของ Yaris ในรุ่น Smart นะครับผมสวยเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดใหม่ของ Toyota นะครับผม ฝาท้ายในส่วนของ Yaris Cross Smart นะครับเป็นแบบ ไม่ไฟฟ้านะครับแต่ถือว่าการใช้งานง่ายมากๆนะครับผม เบาะด้านในนะครับแบ่งพับ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม ฝั่งนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถปรับเอนได้หนึ่งระดับนะครับ กว้างมากเลยนะครับผม ดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายโห ลึกมากๆครับ ลึกมากๆเลย ในราคา เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ การเปิดปิดฝาท้ายก็ ง่ายนะครับผม เพราะว่าในตัวรถมีระบบโช้คนะครับ ช่วย support แรงเนาะ <laughs> เยี่ยมเลย ไปดูภายในครับผม ภายในตัวรถนะครับ แผงประตูนะครับ มีวัสดุบุนุ่มนะครับผม ระบบควบคุม กระจกนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ถือว่าดีไซน์ได้สปอร์ตมากๆนะครับ ในรุ่น Smart นะครับ รุ่นเริ่มต้นของ Yaris Cross เนี่ย เบาะ การปรับเบาะนะครับผม จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ <laughs> จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ ถือว่าสปอร์ตมากๆนะครับผม ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ ตรงนะครับผม แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มาทุกเกรดรุ่นนะครับ กุญแจเป็นแบบ push start นะครับผม ระบบแอร์แบบออโต้นะครับ หน้าจอเครื่องเสียง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ บลูทูธนะครับ แบบไร้สายนะครับ ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ ส่วนของเบาะภายในถือว่าสวยมากๆนะครับผม กว้างครับผมนั่งสบาย เดี๋ยวผมลองนั่งนะครับ สวยเลยนะครับผม
น่า เห็นนี่มันอยากได้แล้วมันติดตรงเงินนี่แหละ
<laughs> ราคาก็ถือว่าจับต้องได้ครับ
<laughs>
ผมคิดว่า สตาร์ทมาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึงล้านนะครับ แต่ว่าคันนี้รุ่นเริ่มต้น ในราคาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ครับผม สวยเลยนะครับ สวยเลย ฝั่งห้องโดยสารด้านหลังนะครับ พนักพิงนะครับผม มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะครับ มีแอร์ด้านหลัง มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ Type C นะครับ สองช่องเนาะ ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้นะครับ วันนี้เราจัดงานเปิดตัวนะครับที่โชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถนะครับในรุ่น ราคาที่ไม่แพงมากนะครับได้ออปชั่นนะครับ เทคโนโลยีแบบไฮบริดประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างๆนะครับผม แนะนำเลยนะครับว่าเป็นรุ่น Yaris Cross นะครับใหม่ล่าสุดนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจ รถนะครับก่อนเอ่อ นำไปฉลองก่อนปีใหม่นะครับ แนะนำให้มาจองไว้เลยนะครับผมจองไว้เลย สวยเลยนะครับด้านหน้านะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะชม การรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ